สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Jed The Squish นะคะ ก็วันนี้อาจจะดูแปลกๆหน่อยก็คืออันนี้อยู่ที่บ้านของพี่ฝนนะคะ แล้วก็เจด้าก็มาดู ดูสมบัติสกุชชี่ของพี่ฝนนะคะ ก็เลยถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกลับมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็เจด้าทำคลิปเออแนะนำหายไปนะ ก็เลยมาอัดเสียงแทนก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าพี่ฝนเนี่ยมีสกุชชี่เยอะขนาดไหนนะคะ ก็ดูกันให้จบนะคะ บ๊ายบาย